สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุขสุขคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มานั่งอยู่ท่ามกลางสวนใหญ่สวนสวยเลยทีเดียวนะคะ หลังจากพูดคุยกันแล้วโตโต้ก็จะพาชมสวนนะคะ รอบๆนี้ดอกไม้กำลังงามวิวทิวทัศน์กำลังสวยเลยทีเดียวนะคะ จากบ้านโตโต้มาถึงสวนนี้ก็ราวๆประมาณ 5 กิโลเมตรได้นะคะ มากับลูกสาวนี่ค่ะ จักรยานไฟฟ้าก็ปั่นมาราวๆ20 นาทีได้นะคะ อากาศดีมากค่ะวันนี้ 30 องศาเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตายตายตายแล้วอากาศเท่ากันกับทางร้อยเอ็ดทางเมืองไทยบ้านเราเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ มีเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่กันฟังคะโตโต้ก็เห็นคอมเมนต์นะคะ บางครั้งก็คอมเมนต์ทาง YouTube บางครั้งก็คอมเมนต์ทางไอ้ TikTok ของช่องโตโต้เองนะคะ มีคนถามเข้ามาว่า คบฝรั่งคนเดียว หรือว่าคบกี่คนคะ ถึงจะได้ฝรั่งเลี้ยงดูนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราและบุญญาวาสนาส่งเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเชื่อเรื่องบุญเรื่องโชคชะตาวาสนาแล้วกันนิดหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นโตโต้เองสมัยก่อนตอนที่เริ่มกำลังหาฝรั่ง หาผัวฝรั่งนั่นนะพี่น้องป้องปายขาโตโต้คบหลากหลายคนมาก ยอมรับว่าเราไม่ได้เจ้าชู้แต่เนื้อคู่เราอาจจะหลายคนก็ได้นะคะ ก็ว่ากันไป บางคนโชคดี คบคนเดียวติดต่อคนเดียวเที่ยวไปมาเที่ยวหาสู่กันก็ได้เป็นแฟนกันจน 10-20 ปีอยู่ด้วยกันไปเลยจนล้มหายตายจากกันก็มี แต่บางคน10 คน 20 คน 100 คนก็ยังไม่มีคนเอาเป็นตัวเป็นตนหรือว่า ชั่วครั้งชั่วคราวนะมันได้เป็นพูดก็ง่ายๆก็คือเป็นเมียเช่านะมันได้แต่จะเป็นเมียถาวรเมียออกหน้าออกตาเป็นเมียถูกต้องตามกฎหมายเขาไม่ได้มันก็ แล้วแต่คนคนนั้นนะคะแต่ถ้าเรากำลังเริ่มหาฝรั่งใหม่นี่คือมุมมองของโตโต้นะคะถ้าใครไม่เห็นด้วยก็ค่อยว่ากัน ตอนที่เรายังไม่ได้เป็นผัวตัวเมียเขาถูกต้องตามกฎหมาย ตอนโตโต้คบกับฝรั่งโตโต้ก็คบเลยอเมริกาอังกฤษออสเตรเลียเนเธอร์แลนด์เยอรมันโตโต้คบตอนนั้นพร้อมกัน4 คน 5 คนก่อนที่จะมาอยู่กับแฟนคนปัจจุบันนี้นะคะ ที่แรกก็มีพ่อใหญ่เก่าปีสุดท้ายกำลังจะเลิกกับพ่อใหญ่กำลังมีปัญหากันพ่อใหญ่ก็กำลังเริ่มจะไปมีเด็กใหม่อะไรใหม่ตอนที่จะยุติความสัมพันธ์เป็นแฟนกันนะเรารู้แล้วว่า เป็นแบบไหนแบบไหนถ้าเราจะเลิกกับคนนี้ ความที่ เรายังไม่มั่นคงเราก็อยากมีโอกาสนะคะอยากหาแฟนใหม่ตอนนั้นโตโต้ก็ยัง อายุก็30กว่าๆก็ยังเนื้อหนังมังสาก็ยังตึงอยู่ก็ยัง ขายออกอยู่ว่าจังสันนะคะก็เลยอยากหาคนใหม่ก็เลยเริ่มคบคนใหม่ไว้ในปีสุดท้ายพร้อมกันกับแฟนคนปัจจุบันนี้4 คน 5 คนนะคะ เราก็จะได้ บางคนเขาก็ไปเมืองไทยถ้าไปไม่พร้อมกันแฟนตัวคนนี้ไปเดือนกุมภาคนนั้นไปเดือนพฤษภามิถุนาอะไรก็ว่ากันไปเราก็พยายามสลับรางรถไฟให้มันลงล็อกพอดีก็ได้เรียน ผิดเรียนถูกกับคนนี้จะได้รู้นิสัยคนนั้นคนนี้มาอยู่กับเราเดือนหนึ่งคนนั้นมา3 อาทิตย์คนนี้2 อาทิตย์ ก็ค่อยประเมินดูว่าคนไหนไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันเราจะไปกันได้กับคนนี้หรือเปล่าคนนั้นหรือเปล่าเราก็ ประเมินการทั้งโตโต้ประเมินหมดนะคะที่พักโรงแรมพาฉันกินร้านอาหารยังไงพาฉันกินข้างทางทุกวันหรือเปล่าพาฉันกินอาหารดีๆหรือเปล่าหรือพาฉันซื้อแต่ส้มตำซื้ออะไรตามข้างทางกินอะไรอย่างนี้แต่เรื่องที่อาหารการกินเรากินได้หมดเพราะเรามาจากครอบครัวที่ไม่ได้เพียบพร้อม ครอบครัวคนจนอยู่แล้วเราปากกัดกินถีบมาเรากินได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่คนที่จะเข้ามาคบเราเราก็อยากจะอ่านเกมเขาบ้างเขามีเงินหรือเป็นฝรั่ง ไม่มีเงินหรือผ้าขี้ริ้วห่อทองโตโต้อ่านหมดทุกเกมเลยนะคะ โตโต้ก็เลยอยากจะบอกว่าคบหลายๆคนไว้เถอะค่ะตราบใดที่ยังไม่ได้เป็นผัวตัวเมียกันจริงๆยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรือว่ายังเขายังไม่ได้ให้ความหวังหรือว่าสัญญาอะไรกันเป็นจริงเป็นจังนะคะ บางคนก็สัญญาปากเปล่าสัญญาเธอจะอยู่เมืองไทยอย่าห้ามมีใครเด็ดขาดนะบางคนก็เชื่อเข้าใจอยู่ว่าเชื่อเงินก็ไม่ส่งให้เราใช้มาครั้งหนึ่งปีหนึ่งก็มาแค่ครั้งเดียวเดือนเดียวหรือว่า3 อาทิตย์ฝรั่งเพิ่งจะ40กว่า 50 กว่ามันมาบ่อยมันก็ไม่ได้เพิ่งกำลังทำงานทำการอยู่อย่างนี้นะคะมันก็ให้ความหวังเราบางคนรอไปปี 3 ปี 5 ปีคบกันอยู่คนเดียวไปไปมา เขาไปเจอเมียไปได้เมียฝรั่งเขาไม่มาเอาเราเลยสุดท้ายเราก็ว่าเราเสียเวลานะคะแต่ถ้า เขาส่งเราเป็นรายเดือน เขาผูกมัดเราไว้เขาสัญญากับเราไว้นะเธอห้ามมีใครนะฉันมาหาเธอปีละครั้งก็จริงเราก็คุยกันทางอีเมลหรือว่าเปิดกล้องเห็นกันทุกวันฉันส่งเสียเธอเป็นรายเดือนเท่านี้เท่านี้เธอรอฉันนะจนกว่าวันที่เราพร้อมค่อยมาอยู่ด้วยกันอันนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งบางคนก็ไม่ส่งเสียเลยค่ะเขามีแต่สัญญาปากเปล่าเฉยๆก็คิดเขาว่าจะเลี้ยงดูก็จงรักภักดีกันเข้าไปสุดท้าย5 ปี 6 ปีมานั่งคิดแล้วก็กูเสียเวลาทิ้งเปล่าๆนะอะไรอย่างนี้แต่ถ้าคนที่มีการมีงานดีๆอยู่มีงานมีการดีๆทำอยู่ ควบคู่ไปด้วยมันก็จะไม่ได้ซีเรียสมากบางคนไม่มีอะไรทำเจาะจงแต่จะหาแฟนฝรั่งแล้วนั่งรอแต่ฝรั่งอย่างเดียวรออยู่ในความฝันในคำสัญญานั่นแหละมันก็มีแบบนั้นก็มีนี่แหละค่ะ ตอบคำถาม FC หน่อยนึงแล้วกันนะคะสำหรับเป็นโตโต้เองโตโต้จะเปิดใจคบไว้หลายๆคนใครจะว่ายังไงก็ช่างชีวิตเราเราอยากจะมีโอกาสเราอยากจะมีทางเลือกไม่ใช่ว่าคนนั้นทิ้งเราก็เคว้งคนนี้ทิ้งเราก็เคว้งไม่ใช่ค่ะ เราต้องเป็นคนถูกเลือกบ้างนะคะไม่ใช่ว่า ใครๆก็ ยังไงก็ได้นะคะ รอให้เขาเลือกเราหรือว่าเราจะเลือกเขาเราก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเราที่จะเลือกทางเดินตรงนั้นนะคะ นี่แหละค่ะช่วงหนึ่งที่โตโต้ก่อนจะมาอยู่กับพ่อใหญ่นี่ปีสุดท้ายยิ่งฝรั่งส่งเสียพร้อมกัน4 คน 5 คนเลยทีเดียวนะคะแต่เราก็ต้องเลือกเมื่อแฟนคนปัจจุบันเขาบอกว่าฉันอยากให้เธอมาอยู่ด้วยเราก็เคลียร์ทางนู้นทางนี้เคลียร์ให้ลงตัว ยอมรับว่าทำให้คนร้องห่มร้องไห้ทำให้ฝรั่งเสียใจด้วยหลายคนนะคะเห็นหน้าแบบนี้ก็มีคนร้องไห้ตามเหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะมาอยู่กับแฟนก็เลยเลือกนะคะถ้าไม่เลือกอายุเราก็มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเราก็ต้องเลือกคนที่มั่นคงที่จะให้โอกาสเราได้ที่จะเขาบอกว่ามาอยู่ด้วยกันนะมาอยู่เมืองนอกด้วยกัน มันก็จะได้ใกล้ชิดกันนะคะจะได้ดูแลกันจะได้ศึกษากัน มากขึ้นเขาก็พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเขาเดินเรื่องเราก็เลยได้มาตรงนี้นะคะนี่แหละค่ะเรื่องราวนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับเมียฝรั่งนะคะพวกมาดามมือใหม่กำลังหรือว่าคนกำลังหาแฟนฝรั่งหาผัวฝรั่งกะขอให้ได้คนดีๆมีความสุขมีเงินมีทองมีอนาคตที่ดีให้แก่กันนะคะยังไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะพาชมดอกไม้สวยๆนิดนึงค่ะนะคะขอบคุณนะคะ ตามไปชมดอกไม้งามๆเลยค่ะ ส่วนมากฝรั่งเอยโตโต้เอยหรือว่าคนที่อาศัยอยู่ทางยุโรปทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็จะชอบฤดูนี้แหละค่ะ ฤดูร้อนใกล้จะมาถึงแล้วช่วงนี้ก็ฤดูใบไม้ผลิก็เต็มที่แล้วนะคะ แต่อากาศวันนี้ก็เกือบเท่าฝั่งทางประเทศไทยเราเลยทีเดียวนะคะ แต่อากาศที่นี่ถ้าถึง 20 องศาเพราะดวงอาทิตย์มันจ่อโลกมากค่ะทุกคนค่ะมันก็จะร้อนพอๆกับทางเมืองไทยเลยนะคะถ้า 25 ก็เท่ากับ 35 บ้านเราเลยก็ว่าได้นะคะ